ผู้ปกครองแคว้นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหม
เจ้าก็เห็นว่าเขตพันหยานของข้าเป็นอย่างนี้ แต่ไม่มีข่าวรั่วไหลออกไป แล้วใครเป็นคนช่วยข้าปกปิดล่ะ ตราบใดที่ข้าให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ปกครองแคว้น เขาก็ไม่สน ต่อให้ข้าสังหารคนธรรมดาในเขตนี้ไปสองสามล้านคน
คนธรรมดาสองสามล้านคน มันมากเกินไป
เอาละ มาจบเกมกัน ข้าจะโค่นเจ้า และส่งเจ้าให้กับผู้ปกครองแคว้น บางทีผู้ปกครองแคว้นอาจมอบรางวัลให้ข้าปกครองเมืองอีกสักสองสามเมือง และปล่อยให้ข้าสร้างหุ่นเชิดหยินเพิ่ม ฮ่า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  มาโจมตีกันเถอะ กองทัพหุ่นเชิดหยินของข้า
พวกเขาทุกข์ทรมานมากในชั่วชีวิตของพวกเขา แค่พวกเขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้หลังจากที่ตาย ให้ข้าช่วยเจ้าทุกคนนะ ทุกคน หยางเฉินต้องการถามคำถาม
หยางเฉิน เจ้าไม่ได้ตื่นตระหนกจนเสียสติไปแล้วใช่ไหม เจ้ากำลังพูดกับคนตายจริงๆหรอ เจ้าคิดว่ามันเป็นไปได้ ที่พวกเขาจะตอบคำถามเจ้าหรอ
เจ้าต้องการล้างแค้นไหม
อะไรกัน ทำไมหุ่นเชิดหยินทั้งหมดของข้าถึงหยุดล่ะ
ดูเหมือนว่าเจ้าทุกคนต้องการล้างแค้น เช่นนั้น เจ้ารู้ไหม ว่าศัตรูของเจ้าเป็นใคร
เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง พวกเจ้าทุกคนคือหุ่นเชิดของข้า ทำไมไม่ฟังคำสั่งของข้า พวกเจ้า เร็วเข้า มาฆ่าหยางเฉินกันเถอะ
ในเมื่อทุกคนรู้ดี มาล้างแค้นศัตรูกันเถอะ หลังจากที่เจ้าล้างแค้น ข้าจะส่งเจ้าไปเกิดใหม่
เวนเอ้ย ทำไมหุ่นเชิดหยินของข้าถึงฟังคำสั่งของหยางเฉิน ข้าต้องไปแล้ว
ช้าก่อน
หยางเฉิน
ลงไป
ไม่นะ
ผู้อาวุโสกู่ ท่านคิดว่ามีกี่เมืองที่เหมือนกับเขตพานหยางบนโลกนี้
ข้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ข้ารู้ว่าในตอนที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หวนคืนสู่จุดสูงสุด ท่านจะทำให้ทั่วทั้งโลกกลับคืนสู่สภาพที่ไร้มลทิน
ข้าจะพยายามให้ดีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ